แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าพัน
อ้าว
ฮะ
ละล้านห้า
เออสิบห้าล้านอันน่ะ
<laughs> ว่าไงคะ ไม่ที่ไหนเนาะ <laughs> ว่าก็งงนับได้ไดว่า
ลืม ล้านห้า
<laughs> ว่าสิบห้าพันอยู่นะ
แม่ สบายดีสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงเบิดสุขุสุขคนเนาะบ่อยู่ภายในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมาพ้อกันตอนนี้ก็ยามแลงๆเนาะ กลับมาทางเฮือนปะนางอีก เฮาก็ได้นัดกับ ไอ้ผู้ที่ว่ามาส่งโต๊ะแหละพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาส่งบ่หรือว่าจังใดเนาะคือมิดจิลีอยู่ถามปะนางก่อน บอกว่าเพิ่นสิมาส่งบ่รู้ว่าจังไดป้าพี่น้องเบิ่งไกลๆเฮือนปะนางงามงามพุ่นนะ เนาะเออเด้อ งามเด้พี่น้องเอ้ย อาจังได๋ก็เข้าไปเบิ่งไปส้มน้ำกันไปถามทั้งปะนางก่อนว่าเป็นจังไดเมื่อกี้นี่ก็ เฮาก็โทรถามเพิ่นพี่น้องเอ้ย โทรถามทางอัน ไอ้เจ้าของที่ว่ามาส่งโต๊ะนั่นแหละเนาะเพิ่นว่ามื้อ โทรมื้อเช้าเพิ่นบอกว่าตอนแรกเด้อสิมาส่งว่าซั่น ทีนี้ก็ ทางลูกน้องเพิ่น บ่อยู่เพิ่นว่าก็เลยบ่มีผู้ยกโต๊ะขึ้นซอยยกคนเดียวมันก็หนักแล้วมันเป็นโต๊ะหินเนาะ อาจังใดก็เป็นมื้ออื่นเด้อเพิ่นว่าว่าซั่นพี่น้องเอ้ยจังใดก็ถ้าว่าเป็นมื้ออื่นในทางสบุญนี่สิได้เอาเงินให้ทางป้านางเพื่อว่าเพิ่นมาตอนเช้าหรือตอนใดก็ สิได้จ่ายเงินเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะก่อนสิไป หาทางป้านางก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณไปทางแม่และเอื้อยอ้ายเนาะให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาป้าบัดนี้เข้าไปทางพุ่นผู้โอ้เฮือนปะนาง งามได้พี่น้องเอ้ยโอ้โตปิ่นมาทางนี้ งามแท้อันนี้ อ่ะอ่ะ พี่น้องเอ้ย ย่างกลับไปหาทางปะนางกัน อืม ป้าโตโอ้ เฮือนปะนางพี่น้องเอ้ยสำเร็จไปแล้ว อ่าอ่าโอ้ คักดี อืมอืม อืมโถ เทพื้นก็เอิดเติดอยู่ อย่างเด็กกอดกอดอยู่ทางนี้ โธ่ เฮ็ดคักแท้ อ่าเฮ็ดหยังอันนี้มานั่งรูปนั่งค้ำอีหยังอันนี้
โดยสบายดี เอาคันแค่แล้วนี่ก็มาลูกคันมัน
หืม บ่มีบ่อันฟองน้ำ
บ่เอาสิแหละมันอย่างนั้น
อืมมันจังบ่พลาดติ
แม่น
<laughs> โอ้เฮ็ดกันไหลโอ้เก่ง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  เอ
มันต้อ้งใส่นะ
ย เก่งแท้ป้านางนี่
มันสูงโพดก็เลยเห็นมัน
เฮ็ดพอได้ย่างขึ้นอืมดีแล้วป้าเอ้ย
แม่น
อืมอืม
เพื่อจะยั่วยั่วขึ้นห้องน้ำบ่ได้
<laughs> ดีแล้วให้เฮ็ดได้พอเฮ็ดได้เฮ็ดไปเนาะ
แม่น
อืมเอาเทแต่ทางหน้ามันติ
แม่น
อื
เออไปทางหน้า
มอืมอืมอืม ป้าแต่เว้นคำแล้วยังบ่มาบ่โต๊ะเฮาน่ะ
ยังยังบ่เห็นเลย
ไอ้สงสัยสิบ่ได้นั่งโต๊ะใหม่แล้วเจ้าบัดนี้
<laughs>
โอ้ยขนาดโทรให้มายังบ่ได้อยู่
นี่
ได้บ่ได้โต๊ะใหม่นะหมู่แล้วบัดนี้ใส่อันนั้นน่ะของพวกอ้ายนะ เดือยกรุ๊บอีหยังแล้วนะ
อยู่บันไดเด้อ
อืม ทางปานางเราเฮ็ดโอ้ โอ้เถอะ โอ้คัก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 เฮ็ดเองก็เป็นพุ่น เฮ้ยเนาะ
<laughs> สั่งจำเป็นสั่งจำเป็น
เออสร้างจำเป็นดีแล้ว เฮ็ดได้จ้ะโอ้ยเขาบ่อยากเว้าเด้คันว่าเจ้านอนพี่คันฝนตกนะ
ฝนตกกระปบ
หึ เย็นช่วยๆแล้วติป้า
แม่น
โอ้บ่คิดย้านบ่นี่
บ่เด้
เออเพราะว่าป้าบดแล้วก็นอนอยู่ใกล้เนาะ
แจ้งจำปา ฮะ
ป้าบดแล้วก็นอนอยู่ใกล้ เอามุ้งมาคักนี่เด้เราก็ได้ อืมพี่นะ โอ้โหกล้านอนเฮาบ่กล้าได้เฮา
อ้าว
<laughs> เจ้าเก่งอีหลี <laughs>
สินอนไว้สิแล้วเนาะคนบ่
ย่านขี้เข็บไม่งอดได้
ฮะ
ย่านขี้เข็บไม่งอด
บ่มีได
บ่อืม อ๋อสิเคลียร์สิควัดอยู่นี่บ่
เดี๋ยว
เบิ่งเด้อไปอัปเดตเบิ่งทางเฮือนก่อนแล้วย่างมานำนี่เด้อ
เลยไปสิแล้วแล้วล่ะ
อืม โดยโดย โอ้พี่เดเบิ่งทางหลังพี่ก็ได้ดังฟืนดังไฟพี่น้องเอ้ยที่เฮาบ่ได้เทพื้นก็เพราะว่าทางป้านางเพิ่นสิเอาฟืนเข้าไปดัง เออบัดยามฝนยามหยังบ่มีทานก็ดังฟืนเราอะ ก็บ่ได้เทเนาะนี่ วันนี้ก็บ่อนนั่งพักนั่งเศร้าเพิ่น อ่าเด้อโอ้คัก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  นี่เรารู้จักความเด้ เก็บไม้เก็บตอกไว้ นี่อืม คัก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 พี่ พี่ดิ โอ้ บ่อนี่ก็เขาเจ้าให้ควันไฟเราออก อืม อืม นี่เด้บ่อนี้เพิ่นก็ค้างแบบเบอดังไฟแหละ บ่ให้มันแหมนะ โอ้ป้านี่ทำความสะอาดคักอะลี นี่ โอ้อันนี้เนาะของลุงพุ่นนะกูเพิ่นเพิ่นลืม อืม นี่คักเลย ไม่นิ้วไปจ่ายเงินให้เพิ่นแล้วมัดละแสนสี่มัดก็สี่แสน ว่าสิ จ่ายค่าอัน นั่นจ่ายค่าโต๊ะค่าตั้งเพิ่นบัดบ่มา เนาะเฮาก็จ่ายค่าใดเพิ่นก็ สองพัน บาทปะนางเอ้ย อืม พี่แลนั่งอยู่พี่แลเย็นซ้ำนี่มาพี่เด้อ อืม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  นั่งอยู่ใส่กระเดดบาดนี้
แดดทองแล้ว
อ่าใครเนี่ยแต่หมองนี่แหล้วบ่แดดนี่นะ อืมนั่ง
ยังยังมือเศร้าหอมทั้งพุ่น
อื ม อืม
ยังมือแรงก็ผมทั้งที่
อืม อย่าดอกตอนแรงแบบซี่มันมีห่มอยู่หลายทาง
นี่ได้ของลุง
อืม อืมนั่นบ่
แม่
อืมอืมอืม ไปได้สไปนั่งอยู่พูดได้มานั่งข้างกันใดบ่ได้ได้ เพิ่นว่านั่งข้างกันใดได้คันนั่งอยู่นี่ อืม
เมื่ออย่าลืมมาเมื่อ
โดย ไปหามือกล้องกัน หาบักละ
โดยสบายดี
ป้าป้าจับกล้องให้แม่เนี่ยไปนั่งอยู่มุมไหนได้ป้านางบัดนี้ <laughs> พูดแล้วมันห่มผู้อย่างได้ทั้งป้าบนเฮ็ดอย่างได้บาดนี้
แดดเอ้ย
อืมเฮ็ดพี่ช้างอันนั้นป้า <laughs>
อันนี้แล้วเพิ่นซื้อแผ่นใหม่มาให้แหละ
โอ้ โอ้
ตัวใหม่บัดนี้
แน่นั่นแล้วตัวเก่ามันดำเพิ่นว่า <laughs> แม่เพิ่นยังให้ตัวได้ตัวใหม่ อืม
ตัวใหม่เด้
มันไปเขามาส่งยากติอืม แจ้งอยู่บ่ เอาล่ะมันนั่งอยู่ฮะ
เฮาผู้ดำ
บ่ดำกับขาวอยู่เนาะ เด้อขออนุญาตนั่งก่อน เด้อป้า โอ้ยนั่งนั่งนั่งแจ้งอยู่บ่ฮะ
โดย
โอ้จ้ะน้องเอ้ยขออนุญาตนั่งอันนั้นจักบาทก่อน ถอดเกิบก่อน มานั่งว่าเพิ่นสิมาส่งให้แล้วบ่วะ มาว่าเม็ดซอยม้อย
คำคำ คำอะไรยังบ่เห็นเนาะ
เพิ่น ว่ามื้ออื่นเพิ่นน่ะเฮาโทรถามแล้ว
โอ้
เพิ่นว่าเป็นมื้ออื่นจังสิเอามาให้เด้อเพิ่นว่ามื้ออื่นเช้า หากจักสิเช้าซำใดจักสิช่วยซำใด
ย่านบ่ตรงกันเนาะ
แม่น
เฮ็ดได้
กะ เพิ่นมากะ เดี๋ยวเฮาสิให้เงินไว้นำป้า
โดย
ให้ป้าเอาเงินไว้ เพิ่นมาแล้วเทื่อเพิ่นมาแต่เช้าก็ ให้เพิ่นให้จ่ายให้เพิ่นสินะ
ย่านสะบุญมาบ่ทันเนาะ
แม่นญาติเพิ่นมาท่านที่แรกเพิ่นว่าว่าสิมาตอนแลงป้าเลยบ่เอาเงินนำ บัดนี้แล้วเฮาสิ มีแต่สิ เอาเงินให้ป้า เพิ่นมาตอนใดก็จ่ายเพิ่นโลด
โดย
ตั้งบนจะเว้าแล้วเบิ่งดูห้ามปินไปดูนี่แหละว่าป้า
โดย
ตั้งห้องนี่แหละเราว่า อ่าตอนแรงสิ ใครดอกมันห่มเลยพอได้อยู่เนาะ
แม่น
เอาเงินมอบให้ป้าไว้จ่ายค่าโต๊ะค่าตังก่อน ป้าไว้ใส่ขาโต๊ะก่อนวะนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสาม สี่ห้า ให้เจ้าจ่ายเด้อป้าเด้อ
โดย
หนึ่ง สอง สามสี่ห้า เพราะว่ามายันบ่ทันเพิ่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าพัน
อ้าว
ฮะ
ละล้านห้า
เออสิบห้าล้านอันน่ะ
<laughs> ว่าไงคะ ไม่ที่ไหนเนาะ <laughs> ว่าก็งงนับได้ไดว่า
ลืม ล้านห้า
มันสิบห้าพันอยู่นะ
แม่ เพิ่นว่าสิบห้าพันมันยังว่าสิบห้าล้านอีกอยู่
เนี่ย
โอ้ยสิแหละป้าเอ้ยเฮานะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
โดยนี่ก็ว่าแม่
อ่าแล้วมาสิบห้าพันอีกแล้วเนาะ อ่านับเบิ่งก็
เคยนับน้ำกันแล้วปาน
บัดป้าบัดป้านับไปสิบสี่พอแห้งแล้วเนาะอืม
พึ่งกี่นี่กัน เลย ชอบอยู่ดอก นับน้ำกันอยู่โดย
ไว้เด้อไว้จะดีได้ป้าเอ้ย เฮาจ่ายเด้อได้ ใส่หัวมาจักไปใช้เงินข่อยพอแห้งแล้วเนาะ
อืม แม่เงินเฮาได้นี่
เงินมาเนาะ
เงินเขาได้
จ่ายก็เป็นของเจ้าแหละเพิ่นเอาเงินให้เพิ่นเจ้าก็ได้
โดย บ่อย่ามันเฮียว่าเงินเพิ่นเด้ว่าบอกใจเจ้าของเงินเพิ่นเด้อ
โต๊ะ อืม อืมยัน
<laughs> เฮียเนี่ยเป็นโทษแหละ เนาะเงินเพิ่นเนาะ
นอน ไห้สามเดือนก็บ่เศร้าเด้อติ
แม่นละ
ถ้ามันเฮียนี่ก็อดได้ตั้งงาม
แม่นอยู่
สิยากบ่ซัง
บ่ได้นะ
บ่ได้แล้วจ่ายให้แล้วไปเฮ็ดเฮียเนาะ
เลย
ใส่ไว้ในเฮือนล็อกกุญแจไว้แล้วเงินคำ
เลย มีดอก กุญแจกัน
ฝันแล้วว่าเราฝันเห็นควายกินช้าง <laughs> ช้างกินอ้อย
ช่างกินน้อย
มัน
<laughs>
มันมาสร้างกินอ้อยว่าซั่น
อ่ะ
เลขหยังเลขสร้างบ่
จังได
เลขสร้างก็มีหยัง สิบสามห้าสามเก้าสามเพิ่นว่า อืม
แล้วสิลองเบิ่งข่อยก็ยันว่า
อ้าว
เข้าค่ะ
โอ้ว่าบนก็ได้
สิลองอีก
เบิ่งจักสองสามพันบ่ได้หลาย
ว่า มื้ออื่นบ่เลขออกนะ
เด็กวัดจันทน์เด้
โอ้เลขลาวบ่
แต่ป้าแหละแต่ป้าบ่เคยซื้อเลข
อืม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 
สิซื้ออยู่จักสองสามพันบ่เคยซื้อหลายแล้ว
อืมอืมอืม อืม
มือก็มีแต่ปูน
อ้าว
บ่ได้พันหยังให้ป้า
เห็ดกระปูนมันขึ้นเทือนใหม่นะบ่ได้พันบ่
บ่สมอยอยู่
เออ
อืม เขาก็พันเท่านั้นละ
ป้าขี้เดือยเจ้าเจ้าฮุบมาโปกโลดเด้ออันนี้
แม่น
เจ้าฮดโลดจะได้กินเชยได้ฮะ
เอาไปใส่เงาไม้
บนนี้มันตายเบิดน่ะเรือสี่หากอนึงเจ้าเอาขี้เดือยฮุบมาใส่ฮดโลด กอไผ่เจ้านี่
ใส่ ใส่ขี้เลื่อยใส่ใบ
อืม
ใบไม้
แมนขี้เดือยนี่บ่แล้วมันเน่าลงมันซุ่มเด้ บ้านน่ะบ่ในผักหอมหาให้
ยัง
เจ้าสิบ้านใช่
กะมาแล้วสี่ห้าฟุต
ป้าคือเสียงโทรศัพท์อ่ะ
มันก็สร้างก็
อืม นี่ได้ป้ามาขุดบนนี้ก็ได้นานผักหอม
อืม
มันใกล้น้ำหรือว่าเจ้าสิไปบ้านทั้งพุ่นก็ได้มันมันอยู่หลังบ้าน อันนี้มันหน้าบ้าน
ให้เคลียร์ไม้เคลียร์ตอกก่อน
อืมเคี้ยวรถตัวใดมันพอดังไฟก็ดัง
แม่น
ตัวใดมันนั่นนั่นก็ดังฟืนดังไฟไป ดีแล้วจะได้ฟืนนี่ ได้ทั้งเฮือนได้ทั้งฟืน
โดย
เนาะ อืม เบิดแล้วบ่เข่า เบิดแล้ว
ก็ยังอยู่
ยังได้บ่สิบโล
ก็กลัวแล้วเนาะ
อืมยังบ่เครื่องกระสอบ
สิประมาณนั้นล่ะ
อืมเบิ่งนี้คนต่างกันในประเทศน่ะบ่ได้มีเหือ
เอาเรือโพดอยู่
มันปะนางน่ะเบิ่งนี้เหือแล้วนะ เอ
<laughs>
อเพิ่นว่าคนแข็งแฮง เวลาเราเหือเต้นน่ะบัดเฮาน่ะนะแห้งกระด้องก้องอยู่
เรือ อืมเรือเต็มหน้า เรือนี่พูดออกปุ๊บ
บ่ได้มี
นี่เฮ็ดเวียกคือกัน
อืม
นั่นบ่มีเหือนะคือว่า คือสิไข่แล้วมื้อ
คันมือบ่มีเหือนะ
แม่น
โอ้
อันนั้นมีเหือ
มื้อเขานอนห้องน้ำได้สิบ่มีเหือบ่มื้อ
<laughs> มื้อนั้นบ่ไม่เผื่อแหละจึงได้เข้าห้องน้ำ
เป็นได้คิดใจยากอย่างแล่นเข้าไปนอนห้องน้ำ
อ้าวฮ้อนเนาะอยู่ในไสก็ฮ้อนเนาะหาห่มไม้อยู่กะ
โอ้ แล้วไปเปิดน้ำใส่บัดนี้
เออใส่แล้วกับปูนนะ
หิวติชุบเลยหิวเป็นขุเป็นขุเป็นเท
โอ้หิวน้ำเข้าไปใส่นอนบัดนี้
เออมันเย็นแล้วก็นอนแล้วนี่
เมื่อกลางคืนไข่แตกเด้
แม่นไข่แตกเลย
โอ้ ยเฮ็ดบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่น
<laughs> มันฮ้อนอะลีมื้อนั้นน่ะทนบ่ได้บ่ได้อีหลี
เฮ้ยเฮ็ดบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นก็เป็นไปจังซั่นแล้วเพิ่นว่าเนาะ
<laughs>
อ้า
สะดวงก็หาพอสะดวง กินข้าวอิ่มเลยเด้
นอนหลับบ่น่ะเข้าไป
หลับจ้ะ
อันอันว่าเพิ่นไปหาพ่อน่ะยังหลับอยู่บ่
แม่น
ทำนี่แล้วจังได้ลูก
อ๋อ แม่นบ่ อ๋อ
<laughs> มันก็เย็นเด้เนาะอายดินอันอายน้ำขึ้น
อืมๆที่ว่าเจ้าหดน่ะ
แม่น
อืมๆ
โหแต่มันเปียกๆแล้วก็
คือบ่หดทางหลังมันพร้อม สังกะสีมัน
<laughs> ว่า มันมันเลยหดบ่ถึงแล้วเนาะมันสูง
อืม
หดในโบกนั่นแหละ
อืม
มันพืชน่ะก็มันก็นั่น
อืมๆๆ
บัดบัดฮู้เมื่อมาโอ้นอนโดนเติบตัวนี่ว่ะ
อืมๆๆโอ้และไข้ขึ้นพร้อมตื่นนอนบ่หรือว่าเมื่อกลางคืนจั่งไข้
<laughs> บ่ยามมื้อแลง
อ๋อ
ยามมื้อแลงจึงถือกินไข่
อือๆๆ
ก็บ่ตอนเฮาตื่นก็บ่เป็นหยังแหละโอ้
อืม
นอนยามมื้อแลงตื่นมาจึงรู้จักว่าเจ้าของไข้
อือๆๆอื ม
คอยว่าโอ้เฉพาะแล้วเขาสาว่าควายตายควายอันงัวตายนะมันก็สิฮ้อนคือเฮานี่บ่จักก็ว่ามันตาย
เทื่อๆไปหากินน้ำผัดบ่มีเนาะ
อือคอยคิดตัวนั้นแหละ
อืม
ว่ามันเป็นหาเป็นหยังบ่แม่นเด้อเพอมันฮ้อนคือคนนี่แหละ
มันตายมันมันตายหิวติ
แม่น ก็เลยคิดไว้สิแหละ
อืม
ขนาดงัวเนาะคนก็ยังว่าเขาห่มอยู่
แม่น
อันน่ะงัวเพื่อจะหาน้องน้ำเห็นเนาะ
อื
โอ้ว่า
ม อืมบอกว่าเพิ่นอืมเพิ่นว่าอันพอน้องธงนั่นตายเห็นบ่
แม่น
เห็นในคลิปนี่ยัง เราเราเป็นหยังอะนะ
ใช่ อันเราเมื่อบ้านเด้เราเมื่อบ้านเราเมื่ออันแลน
บ่แม่นค่ารถล่มบ่หรือว่ารถตำนี่แหละ
ฮะ
กับลูกได้กับอีตัวน้อยอีวัดดีน่ะ
เป็นเป็นหยังบ่ผู้น้อยนะ
ผู้น้อยหากระเจ็บ
ผู้หน่อยใครแน่
โอ้แต่พ่อน่ะตายคาที่บ่รวนได้ไดอัน
บ่
บ่ตาหากระตายบ้านนี้
โอ้ รถรถตำหรือว่าตำรถบ่ฮู้
รถตำบ่หรือรถล่มนี่แหละใครก็บ่เห็นของเราเมื่อกับลูกเราสอง
โอ้
จัก
คน
ตายโอ้เมื่อกับลูกสองคนเมียน่ะบ่ได้เมื่อ
จักตำอยู่ไส บ่
บ่เมียก็บ่ได้เมื่อเมื่อกับลูกสองคนลูกน้อยๆนั่น
ตาย ผู้น้อยๆน่ะเนาะบุญแล้วยังมีได้ผู้ลูกค่ะ
แม่น
ลาว่าเราสิไปกินดอง
อยู่ยังอยู่พุ่นบ่เดี๋ยวนี้นะ
แม่นอยู่บ้านเราพอ
เมื่อบ้านเมื่อกินดองหลาน
อืมบ้านเราอยู่ไสอะนะ
อยู่ไสเกาะ
ปลาดุกกึม
บ้านหนองกึม
ไปทางใดปะ
ทั้งคืนนักจารย์แล้ว
โอ
คุณอาจจะพรคุ้ณ
ตายเนาะ ตาย บางหันผัดหมอทิ้งโทยอันไม่แทงบัดนี้ผัดพอเสียมันเป็นอย่างนี้นี่อะนะ
แม่น
เจ้าอันเมียนเจ้าพวกผู้ภัยเขาเก็บแล้วเจ้าเอาไปนอนห้องหมอ
อัน แต่แต่แต่
อื
หมอ
ม
เป็น
ดงเห็น
เนาะพี่นางแต่ทิ้งโพยเป็นก็เบิ่งหมอเบิ่งหยังอยู่เด้เนาะ
เบิ่งหันแล้ว
เอาเราก็หันแห้งอยู่เนาะ
อืม
อืม
เขาใครก็บ่ได้ให้เมื่อนะทองแซงก็บ่ได้ให้เมื่อหักลาวหันจากเมื่อ
นะ แล้วจะเมื่อเยี่ยมบ้านแบบนี้บ่
เออเมื่อกินดองร้านลาว
โอ้เมื่อเพิ่นไปเอาลูกสาวเมื่อนำ
เออเอาลูกอีตัวน้อยหัน
อืม
อ้ายดีแล้วคนน้อยยังบ่เป็นหยัง
ตัวลูกเราเองหันแหละ
แม่นจ้ะ
หักเศร้าไข้แน่แล้วบ่ผู้น้อยค่ะ
เออผู้น้อยมันว่าไข้แน่ว่ะ
โอ้ เมื่อเบิดบ่น้องทงน้องหยังนี่เมื่อเบิดเลยบ่
บ่แม่นได้ เมื่อเบิด
แม่หมดจ้ะ
อืม
ได้สามมื้อแหละเนาะอนาง
อืม
อืม
ตายบ้านนี้ว่ะ ปงชบมื้อนี้
ตอนหกโมงน่ะ
อืม
ได้กินนั่นแหละว่ะตอนหกโมงน่ะ
อืมอืมอืม อ้ายเนาะ
เขาก็ออกแต่ห้องหมอแล้วก็เขาก็เมื่อบ้านเราเลย
อืม มาตายอยู่ห้องหมอไส
บ่ทันได้ตายอยู่ห้องหมอได้ นอนห้องหมอแต่มื้ออัน เราจักรถตำแล้วก็จักเราล้มเองหรือจังไดนี่แหละ ให้ก็บ่เห็นดอก
ส่วนหลายนะมันรถพ่วงหลาย
แม่นเลิศแน่
เห็นบ่เฮาเมื่อเต็มคำเลยเฮาจะพยายามเมื่อแต่เว้นก่อนบัดนี้
เลิศพ่วงหลาย
แล้วก็เมื่อตอนแรงได้มื้อน่ะฮะ
อื มจักนาทีแล้วลูก
สิบหก
อืมอ่าจั่งใดก็เสียใจนำทางครอบครัวน้องธงเนาะเบิดแนวหนึ่งแนวหนึ่งเนาะป้า
แม่น
โอ้สิแหละคนเฮาเพิ่นเว้าทุกข์เท่าใดแฮงซ้ำเพิ่นว่า มีหยังเพิ่นเว้านะผู้เฒ่าเพิ่นเว้า เนาะ
เพื่อนเพื่อนก็สิสงักก่อนแล้วเนาะ
สิโจะก่อนอีกแล้วเฮือนน้องเลยเนาะ
แม่น
หากำลังสิก่อบ่หรือว่าได้ใด
กำลังก่อ
อืม
เทพื้นก็เทละ ยังก่อ
อืม เอา เทพื้นก่อนก่อบ่
ได้ยินน่ะน้องธงเว้าน้องธงมาเล่นนำเมื่อวาน
อืม โอเคซะเนาะไปเดี๋ยวสิอัปเดตเบิ่งเฮือนป้าให้เบิ่งคักๆก่อน
โดย
ไปได้ปะ ลุกก่อนบัดนี้ก็นั่งหลายก็ลุกยากได้นี่โจมกันลุกนะแม่
ลุกนะ
โอ้
<laughs>
ยโอ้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 ยลุกได้บ่เจ้าป้า
เลิกได้
อืมโอ้เหงื่อโคกโคก
ที่อบ
โคกไปใช้เงาไผ่จ้ะเนาะ โคกไปใช้เงาไผ่จ้ะ อืมจ้ะจ้ะจ้ะ เออ เออจ้ะ ไปอัปเดตเบิ่งเทิงเพื่อนป้าก่อน ลงป้าได้ป้าเอ้ย
โดย
<laughs>
ใส่ถุงก่อน
ป้าสิใส่ถุงไว้ใส่กระเจเด้อ อืม โอ้อีเกิ้งป้านอนเบิ่งอีเกิ้งอีกโอ้
เรื่องเรื่องจะแจ้งแม่ก็คือ
แม่นแม่นค่ะคักไรเหือนเราก็ได้พี่ ต้องอ่องอยู่ เห็นว่าแบบนี้ก็ไม่ได้เบิดหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เบิดหลายได้นี่เหยียดแซนพู เห็นว่าแบบนี้ก็ได้ สิว่าเฮ็ดเฮือนไม้นี่ถือบ่ได้ถือจักดิ ว่าไม้อันแพง อ่าเด้อ เฉพาะหลังคาก็ยังหาล้านไปเลยพี่ อืม สังกะสีเรืออยู่ไหนหนึ่งที่ป้า
โดย
ป้าใช้ขันดังไฟที่ดังอยู่หม่องได้เอ็นี่ หืม
ดังทั้งคู่แล้ว
หืม
แย่ทั้งนั้น
บ่ มันจะให้ควันมันออกกระดังทั้งพี่ <laughs> เออ
แม่มันออกกระดังทั้งที่
คันว่ามีทานนี่บ่เป็นตาจากดังเลยเนาะ
แม่
ทานเบิดขายเบิดได้สะ
ขายหมดแล้ว
อืม ไปหาเผาอีกพอได้มาดังยามฝน
แต่ว่าอันนั้นแล้วขึ้นห้านแล้วว่าท่านได้เผา
โอ้ขึ้นห้านแล้วโอ้เอาไว้ดังเด้อบัดนี้
แม่น แม่
เจ้าบ่ขายก็ย่าบัดนี้
ไม่แก่ไปแต่พี่แล้วไม่หัวเด้
อื มอืมอืมอืม
ขึ้นห้านแล้วทอแต่ว่าท่านได้ตัดผด
อืมอืม อืมอืมนี่
อัน นั่นอยู่
นี่ได้ขี่เดือยเจ้านี่อ่ะเดี๋ยวมื้อหน้าสิมามื้ออื่นสิมาใหม่
โดย
สิมาอัปเดตเบิ่งตั้งงามๆมื้อนี้สิเมื่อสิก่อนเตี่ยวแล้วมื้อนี้
โดย
โดยสบายดีเด้อป้าเด้อเนาะดีใจนำ อ่ะจังใดก็ขอบคุณขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งคลิปประขามโฆษณา สีลากลับบ้านกับซองก่อนเฮาก็ได้เนาะพ้อกันในคลิปต่อไป ดีใจนำทางป้านางเด้อที่สำเร็จไปแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นได้กับมื้ออื่นพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสำบายดี